สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย อ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม ก็ มาเจอกันอีกนะฮะก็ไม่มีอะไรเอาสูตรมาฝากกันนะ สูตรก็สูตรเดิมนั่นแหละที่เห็นกันเป็นประจำนะมีชื่อสูตรว่า เลขสอดแนมนะครับผม เลขสอดแนมเลขสอดแนมใช่ไหม เออใช่เลขสอดแนม สี่ตัวมานะมีเลขติดอยู่ตรงนั้นแน่นอนนะครับผม หาตัวจับใส่ โป๊ะเชะนะ อ่ะวันนี้เรามาลองจับกันดูนะว่าเลขสอดแนม จะมาตามที่เราคาดหวังกันไหมนะฮะ สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกหกนะฮะเฮ้ยหกเจ็ดนะครับผม มันเพิ่งเปลี่ยนแปลงก็หลงอยู่เรื่อยนะอ่ะตามชมเลยนะครับผม ไม่เสียเวลานะ ก่อนจะรับชมก็มาฟังคำเตือนกันก่อนครับผม คำเตือนคำเตือนนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สองครับผม ไปช่องนี้ ก็ยังถามข่าวกันอยู่นะรางวัลที่หนึ่งอยู่ที่แห่งไหนนะ หกสองห้าห้าสี่สี่แม่ตั้งใจให้มา ห้ากับสี่ทั้งสองตัวไม่มาห้าสี่แล้วมาสี่สี่ เป็นซะอย่างนั้นนะ อ่ะเลขวิ่งรับรองนะระวังนะ หน่วยบวกสามเจ็ดแปดเก้านะแปดเก้าเป็นเลขติดนะครับผม สองสามสี่นี่ก็น่าจะมาหนึ่งตัวนะ อ่าเรามาดูเลขสอดแนมกันนะ ลมพัดนะต้องจับไว้ ทวนให้หนึ่งงวดนะสามห้าหกเจ็ดห้าเจ็ดแปดห้า จะติดมีไหมนะห้าสี่สี่นะฮะ ใช้หลักหน่วยนี่แหละทำนะครับผมเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองสาม สามสี่ห้าหก หกเจ็ดแปดเก้านะอ่าสำเร็จแล้วนะ อ่าเลขสอดแนมอยู่มุมไหนนะ เขียนให้ดูนะครับอยู่มุมนี้ครับผม เลขติดอยู่มุมนี้นะ หนึ่งสองสี่ห้าจะต้องติดหนึ่งตัวนะครับผม เลขติด หนึ่งสองสี่ห้า นี่จะต้องติดนะครับผม ปรากฏว่าติดที่สี่กับห้านะ ติดติดร้อยสิบหน่วยเลยนะรอสอนอ มาครบนะ ห้าสี่สี่นะติด นี่สี่นี่ห้านะฮะ ผลออกนะฮะ ห้าสี่สี่ สี่นี่หลักหน่วยก็ติดหลักสิบก็ติดนะฮะมาหลักร้อยอยู่ข้างๆกันนี่อีกนะฮะ อ่ะของเก่าผ่านไว้นะเอาของใหม่ดีกว่า เราก็ต้องจับเลขสี่นี่แหละนะเขียนมาเลยสี่ ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองสาม สามสี่ห้าหกอ่ะ จะติดตัวไหนนะ ติดตัวนี้นะครับผม แปดเก้าหนึ่งสอง ติดสี่ตัวจะต้องมานะ แปดเก้าหนึ่งสอง อ่ะ ผมจะจับแปดกับเก้าก่อนนะ แปดกับเก้านี่จับเป็นหลัก โดยใช้ห้ากับ ห้ากับสี่หลักร้อยกับหลักหน่วยบวกกันนะได้เท่าไหร่ได้เก้านะ อ้าวได้เลขเก้า นับถอยแปดนับ ตัวมันเองเก้า นับเดินหน้าศูนย์หนึ่ง อ้าวชนไหมครับชนกันแน่นะนี่เห็นไหม ชนสามตัวนะแปดเก้าหนึ่งผมจะจับแปดกับเก้านี่จะต้องมานะตัวแม่นยำของมัน อ้าวเก้าอยู่จุดนี้นะแปดอยู่จุดนี้ ติดรอสอนออ้าวรอสอนอเราเขียนไว้ก่อนนะ ผลออก เดี๋ยวขีดไม้บรรทัดให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม ถ้าเราจับเก้านะครับผม เก้าเนี่ยมันจะอยู่เส้นนี้นะแนวเส้นนี้มันมาเลยนะฮะ กับแนวเส้นนี้นะฮะ ถ้าเก้ามานะครับผม เก้ามา ถ้าเก้ามานะ เก้าสาม เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด สามตัวนะฮะนี่ห้าเก้าสามเห็นไหม อีกตัวหนึ่งสี่เก้าสาม นี่ จับได้สองหางแล้วนะหลักร้อยไอ้หลักสามตัวนะ ประมาณนี้นะ สามเก้าห้านี่ก็ยังได้นะ อ่าถ้าจับแปด แปดก็เส้นนี้นะ แปดสี่ แปดสองแปดหก สี่แปดสองนะ ห้าแปดสอง สองตัวแม่นๆนะน่าจะอยู่ที่ เก้าสามเก้าเจ็ดไปทำนองนี้แหละฮะตัวนี้ก็ประมาณแปดสอง <coughs> นะครับผม อ่ะมีเท่านี้นะเลขสอดแนม เราจะรอผลกันตรงนี้นะ ว่าวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ดจะมาตามนัดหรือไม่นะ อ่ะรอผลนะครับผมอ่าโชคดี มีสตางค์เต็มกระเป๋ากันนะครับผมเอาไปหยิบลอตเตอรี่ออกจากแผงกันแล้วกัน ให้สี่ตัวแม่นมั่น อำลาพาจากเท่านี้นะครับผมหมดเวลาพอดีไปแล้วไปแล้วไปแล้ว